สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีน แล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน ประจำเดือนมกราคม 2564 แล้วนะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้าแล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นดูเป็นลัคนาราศีเป็นหลักนะครับ นอกจากนั้นจะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ ให้ไว้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือคำแนะนำเด่นๆประจำราศีอีกด้วยนะครับ ชาวราศีมีนมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำราศีนะครับ และในเดือนนี้ดาวประจำตัวของท่านก็ยังคงสถิตอยู่ในราศีมังกรภายใต้ภพลาภะ ก็เรียกว่าอยู่ถูกธาตุนะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวธาตุดิน และราศีมังกรก็เป็นราศีธาตุดิน ย่อมส่งผลดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ และในช่วงกลางเดือนดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าไปสถิตร่วมเรือนกับดาวพฤหัสบดี ถือเป็นดาวคู่มิตรกันอีกนะครับ ได้ยินแบบนี้ ท่านก็น่าจะพอทราบนะครับว่าดวงชะตาของชาวราศีมีนจะมีทิศทางเป็นแบบไหน ชาวราศีมีนในเดือนมกราคม 2564 จะมีดวงชะตาในด้านต่างๆเป็นเช่นไร เชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ด้านการงาน ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมีน ยังคงสถิตอยู่ในภพลาภะ ย่อมส่งอิทธิพลในด้านบวกแก่ท่านในแบบค่อยเป็นค่อยไป ท่านจะมีสติปัญญาดี มีไอเดียที่สดใหม่ คิดอ่านการใดก็จะมีความคิดที่แจ่มใส จะเกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้นในการทำงาน ท่านมีโอกาสจะประสบความสำเร็จในการงานที่ทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะครับ ท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศหรือทำงานกับเพศตรงข้าม มีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ในวันที่ 14 มกราคม ดาวอาทิตย์ จะโคจรสถิตในราศีมังกรในภพลาภะ มาเจอดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ท่านที่ไปสมัครงานทิ้งไว้ หรือกำลังรอเรียกตัว มีโอกาสจะได้ยินข่าวดีนะครับ ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ก็มีแนวโน้มว่าจะปิดดีลได้สำเร็จ การเจรจาต่างๆจะราบรื่นดี จะเป็นช่วงที่ท่านได้ใช้ความรู้ความสามารถให้เกิดผลในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีครับ ในวันที่ 20 มกราคม ดาวเกตโคจรสถิตในราศีพิจิกอยู่ในภพสุภะ ก็ย่อมส่งอิทธิพลให้ดวงชะตาของท่านได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือผู้ใหญ่จะให้การปกป้องช่วยเหลือ ช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุปสรรคหรืออันตรายใดๆ และในช่วงนี้หากท่านได้มีโอกาสไปกราบขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือ หรือจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระที่บ้าน ก็จะเป็นการเสริมสิริมงคลแก่ดวงชะตา และหากจะขอพรสิ่งใด ก็มีโอกาสจะสำเร็จสมดังหวังค่อนข้างมากเลยนะครับ ด้านโชคลาภและการเงิน ในเดือนนี้ ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรโดดเด่นนะครับ มาจากภพที่ดี แล้วก็อยู่ในภพที่มั่นคง ท่านจะมีโอกาสในการสร้างเงิน ก่อรายได้ เงินทองจะหมุนเวียนเข้ามาค่อนข้างดีเลยนะครับ ท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอาหาร หรือผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ จะมียอดขายเข้ามาค่อนข้างมาก ในท่านที่กำลังจะสร้างธุรกิจใหม่ ก็มีแนวโน้มว่าจะเติบโตดี สามารถสร้างรายได้ให้ท่านเป็นอย่างดีนะครับ ท่านใดที่กำลังวางแผนจะหาเงินลงทุน ก็มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุน หรือสถาบันทางการเงินก็จะอนุมัติให้ท่านนะครับ ในเดือนนี้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีมีน จะมีความคล่องตัวมาก มักจะมีรายได้และโชคลาภอยู่เสมอๆนะครับ ท่านที่คิดอยากจะเสี่ยงโชคในเดือนนี้ ตัวเลขที่ให้โชคก็จะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวท่านเอง ไม่ว่าจะเป็นเลขนำหน้าหรือเลขลงท้ายบัตรประชาชน เลขวันเดือนปีเกิด หรือเลขโทรศัพท์มือถือของท่าน มีโอกาสจะถูกรางวัลนะครับ ด้านความรัก ในท่านที่ยังโสด จะมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น จะมีคนเข้าหาท่านค่อนข้างมาก อีกในหนึ่ง ท่านอาจมีโชคดีจากเพศตรงข้ามก็ได้นะครับ ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว ก็ให้ระวังการเกิดรักซ้อน หรือมีความสัมพันธ์แบบลับๆเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของสุขภาพในเดือนนี้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีน ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ท่านมีเกณฑ์เจ็บป่วย หรือมีเหตุให้เข้าโรงพยาบาล จึงควรหมั่นดูแลสุขภาพ ไม่หักโหมร่างกายจนเกินไปนะครับสำหรับแนวทางจากไพ่ทาโร่ประจำเดือนมกราคมนี้ได้ไพ่ The Star The World และ The Tower นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า ในเดือนนี้ท่านจะมีความผ่อนคลายและเริ่มมีความสบายใจมากขึ้นกว่าแต่ก่อน ในช่วงปีที่ผ่านมา ท่านอาจพบกับเรื่องที่ทำให้เหนื่อยล้า หรือหมดกำลังใจไปค่อนข้างมากนะครับ แต่ในเดือนนี้สิ่งต่างๆก็ดูจะมีความหวังมากขึ้น ท่านอาจจะเริ่มมองเห็นแสงสว่างอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ท่านอาจมีความคิดที่อยากจะยกระดับชีวิตให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลาในการก่อร่างสร้างตัวนะครับ ดังนั้นก็ขอให้ท่านค่อยๆทำไปทีละอย่าง แบบค่อยเป็นค่อยไป การเงินจะเริ่มฟื้นคืนตัวอย่างช้าๆในอนาคตอันใกล้นี้ บางท่านกำลังวางแผนจะซื้อที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ ก็มีโอกาสสำเร็จนะครับ ในเดือนนี้ขอให้ท่านระวังค่าใช้จ่ายแบบกระทันหันจะเกิดขึ้น หรืออาจจะต้องจ่ายเงินก้อนในกรณีพิเศษ นอกจากนี้ยังควรต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุ หรือการเจ็บไข้ได้ป่วยแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะครับ ดังนั้นควรใช้ความรอบคอบมากเป็นพิเศษในการดำเนินชีวิตนะครับ แต่ถ้าหากว่าในระยะนี้ท่านมีแผนในการซ่อมแซมหรือต่อเติมบ้าน ก็จะถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้เช่นกันครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความโชคดีมีชัย และร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ